ฝากใจ อี พี ที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายก iPad หรือนายกแดดเดียว ถ้าคนไทยหันหน้ามาฆ่ากันเอง แล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ทุก ทุกคนคงคงจะได้ยินประโยคเหล่านี้มาบ้างแล้วนะคะ ส่วนอีกประโยคนึง หน้าที่ของนายกไทยคือขายชาติ หน้าที่ของคนไทยคือขับไล่ไอ้ทรราช แล้วประโยคเหล่านี้ล่ะคะ ทุกคนเคยได้ยินไหม หรือว่าเพิ่งจะได้ยินณบัดนาวตอนนี้เวลานี้ ท่านนายก iPad หรือนายกแดดเดียวก็เหมือนกับปลาแดดเดียวที่ตากแดดยังไม่พอจะแห้งดี แต่รีบเก็บรีบแพ็ค สุดท้ายก็ขึ้นรา เน่าหนอนชอนชัย กินไม่ได้ ต้องโยนทิ้งเหมือนขยะ นายกแดดเดียวก็เหมือนกับปลาแดดเดียว ที่ต้องโยนทิ้ง เขี่ยทิ้ง อ่า คำว่าเขี่ยทิ้ง ภาษาลาวเพิ่นว่าว่า ปัดเขี่ยถิ่มว่าซ่าน ถ้าหากไม่ทิ้ง ก็จะพากันเน่าทั้งพกทั้งห่อ ทั้งคนทั้งปลา ดังนั้นควรรีบเร่ง รีบขับไล่ ท่านนายก iPad หรือนายกแดดเดียว ท่านนี้ก่อนที่จะสายเกินไป จนพาประเทศไปสู่การพังพินาศและล่มสลาย ด้วยน้ำมือของนายกที่ไร้ความสามารถ ไร้ซึ่งคุณสมบัติในการเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ และด้านชาต่อเสียงเรียกร้องของคนไทย ให้ลาออก แต่กลับไม่สนใจ ทำหูทวนลม และก็ดันทุรังจะไปต่อ ไม่ยอมลาออก ซึ่งมันก็ส่อแววส่ออาการเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ หวังในอำนาจลาภยศสรรเสริญ หวังในตำแหน่งเพื่อรอจัดการโกงบ้านโกงเมือง ซึ่งก็ไม่ต่างจากพวกเปรตสัมภเวสีดีๆนี่เอง ที่รอขอส่วนบุญด้วยความหิวโหย นายกจะกินรวบควบกระทรวงกลาโหม หวังไถ่บาป และก็เอาใจทหารเต็มที่ โดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่สอง และเหล่าทหารของชาติ แม่ทัพภาคที่สองและก็เหล่าทหารหาญของชาติ ที่ท่านนายกบอกกับศัตรูว่าเป็นคนละฝั่งกับเรา เราเหรอ เราคือใคร ทุกคนคงรู้แล้วล่ะว่าเราคือใครนะคะ ก็ออกแนวรีบเอาใจแม่ทัพภาคที่สองและเหล่าทหารหาญ แต่ยังไม่ยอมลาออก ไม่ยอมยุบสภา หน้าด้านซะอย่าง อ้อยเข้าปากช้างแล้ว ใครจะคายออกมาแล้ว คุณจตุพร พรหมพันธ์ แกนนำคณะพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณจตุพร พรหมพันธ์ ก็เป็นอดีตแกนนำคนเสื้อแดง และก็ต่อมานะปัจจุบันก่อนที่จะ เป็นแกนนำคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ก็ดำรงตำแหน่งคณะหลอมรวมประชาชนนะคะ ส่วนมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน ก็คือกลุ่มบ้านพระอาทิตย์ คุณสนธิลิ้มทองกุล อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ กลุ่มนักเรียนนักศึกษากลุ่มศรัทธาประชาธิปไตย กลุ่มประชาชนคนทั่วไป กลุ่มต่างๆ องค์กรต่างๆ ออกมารวมตัวกันขับไล่นายกทายาทอสูร นายก iPad หรือนายกแดดเดียวท่านนี้ ซึ่งเป็นตระกูล ชิน ชินชา ด้วยสิ้นแรงแห่งศรัทธาก่อนจะพลาดท่า พวกคนไม่ดีพวกสัมภเวสี ที่ย่องเอาแผ่นดินนี้ไปเร่ขายให้กับศัตรู เสียรู้คนชั่ว ไม่กลัวบาป ไม่กลัวกรรม เหยียบย่ำบรรพบุรุษ แสนสุดจะชั่ว ร่วมมือกันผลักดันมันออกไป พวกขายชาติ ขายสำนึก พวกขายชาติ ขาดสำนึก เลวลึกไปถึงสันดาน แบ่งปันผลประโยชน์ คิดคดทรยศกบฏต่อแผ่นดิน ทำลายพวกมันให้สิ้นซาก หมดไปจากแผ่นดิน พวกทำลายทำร้ายชาติ พวกทรราชทั้งหลายจะต้องไม่ตายดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องลงโทษให้ต้องได้รับโทษทัณฑ์อย่างสาสม ก็มีหลายกลุ่มหลายองค์กรที่ร้อนอกร้อนใจเริ่มออกมารวมกลุ่มกันเพื่อทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ปกป้องแผ่นดินก่อนจะสูญสิ้นชาติขับไล่นายกให้ลาออกหรือไม่ก็ยุบพรรคไปเลย แล้วก็มีการออกมาไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ที่ชื่อว่าประเทศไทยต้องมาก่อน เป็นการนำเรื่องราวที่หลายคนนั้นสงสัยเกี่ยวกับตัวของ ทักษิณและบริวารที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยออกมาเปิดเผยหรือแฉหรือตีแผ่ให้ทุกคนได้รับรู้และเห็นธาตุแท้ของคนสกุลชิน และยืนยันว่าสิ่งที่มีผู้คนสงสัยนั้นมันคือเรื่องจริงที่นายทักษิณและภรรยาและครอบครัวที่ชอบเปรียบเปรยดูถูกดูแคลนว่าเหมือนหมาในบ้านสกุลชินวัตรที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ คงจะเห็นคนเป็นเหมือนหมาเป็นขี้ข้าในบ้านกระมัง ช่างใจร้ายเสียจริงนะคนเรา ในส่วนของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ได้กล่าวว่าในการเลือกตั้งใหญ่ปี สองห้าหกหก ในการที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงโดยการชูเรื่องการพาทักษิณกลับบ้าน ซึ่งในตอนหลังก็รู้ว่าพลาดพลั้งและกำลังพยายามจะกลับลำ ซึ่งจะเป็นการซ้ำเติมความหายนะให้กับประเทศ เพราะถึงแม้ว่าการเลือกตั้งที่พรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนเสียงมากเป็นอันดับหนึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นการชนะในระยะเวลาอันสั้นเท่านั้นเอง คุณจตุพร บอกว่าด้วยเหตุนี้ตัวเองก็เลยต้องให้คนในพรรคเพื่อไทยเตือนให้ทบทวนตัวเอง แม้การยึดอำนาจเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่สามารถป้องกันได้ โดยผู้มีอำนาจต้องต้องไม่คดโกง และไม่ลุแก่อำนาจ และต้องไม่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศจะทำอะไรกับใครก็ได้ โดยการที่ตนยิ่งได้รับคะแนนมากเท่าไหร่ ก็หลงไหลว่าตัวเองมีอำนาจมากเท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าอำนาจมากนั้นเป็นเรื่องชั่วคราว จึงมาบอกให้พรรคเพื่อไทยนั้นสงสารประชาชนบ้าง กับการพาประชาชนไปแพ้ทุกครั้ง แล้วก็โทษแต่การยึดอำนาจแต่ฝ่ายเดียว นายจตุพร คุณจตุพรกล่าวว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่สถาปนาตัวเองว่าเป็นเจ้าของประชาธิปไตย คนจะสรรเสริญว่าเป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริง แต่ที่ผ่านมา กลับประกาศว่าการที่คนย้ายพรรคออกจากพรรคเพื่อไทย ว่าเป็นคนทรยศ เป็นพวกงูเห่าไปไล่หนูตีงู ที่ศรีสะเกษ แต่กลับเปิดตัวคนที่ย้ายออกจากพรรคพลังประชารัฐและย้ายพรรค และย้ายเข้าพรรคเพื่อไทย รับอดีตเลขาธิการพรรคไทยภักดี ผู้ร่วมประชุมกปปส.มาเข้าพรรคเพื่อไทย และขอโทษว่าไปสังเกตการณ์ และเละเทะกว่านั้นก็คือการที่พรรคเพื่อไทยจัดพิธีต้อนรับคนจากพรรคก้าวไกลหลายคนที่ย้ายเข้ามา และคุณจตุพร ก็อัดทักษิณว่าหลอกใช้คนเสื้อแดงมาหาเสียงหวังจะได้แลนสไลด์และกล่าวต่ออีกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังการต่อสู้และก่อนจะเข้าคุก นายทักษิณก็วิดีโอลิงก์มาบอกว่าจะมีการเลือกตั้งให้พี่น้องทุกคนถอดเสื้อแดงออกไม่ต้องใส่แล้วทำให้ผู้คนนั้นโห่ โห่ไล่นะคะ คน ดังนั้นคุณจตุพรจึงโทรไปหาทักษิณบอกว่าที่ทักษิณพูดมานั้นคนรับไม่ได้ทักษิณจะพูดอะไรก็ได้พูดถึงเสียงปืนนัดแรกพูดถึงคนพายเรือมาส่งซึ่งความจริงก็คือการถีบหัวเรือ ทิ้งเลยหลังจาก หลังจากที่คนเหล่านั้น พายเรือให้โจรนั่งพายเรือพาโจรข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างปลอดภัยแล้วก็ถีบหัวเรือทิ้งปล่อย แต่จะปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นมันดำเนินต่อไป ง่ายๆไม่ได้คุณจตุพรจึงวิจารณ์ว่าในการต่อสู้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่ได้อะไรที่คุ้มค่าตามเจตนารมณ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังไม่กล้าลงนามกับศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี แค่กลัวว่าพลเอกประยุทธ์จะยึดอำนาจแต่สุดท้ายก็เอาตัวไม่รอด นอกจากไม่สร้างกระบวนการต่อสู้ของประชาชนยังไปแบ่งแยกและทำลายกระบวนการของประชาชนในอดีตอีกคุณจตุพรจึงกล่าวอีกว่ามีคนตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมหลายปีให้หลังคนเสื้อแดงเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลายร่างไปเป็นคนเสื้อส้มเป็นจำนวนมากโดยตั้งข้อสังเกตว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ได้ใช้กระบวนการคนเสื้อแดงมาใช้ในการหาเสียงเลยแต่มาครั้งนี้พรรคเพื่อไทยต้องการเสียงแบบแลนสไลด์ก็จึงทำการปลุกคนเสื้อแดงขึ้นมาอีกเหมือนกับการปลุกผีที่ที่เคยถูกทอดทิ้งทิ้งทิ้งขว้างๆไปแล้วและคงเพิ่งนึกได้ว่าเวลาอยาก ก็ต้องการแต่ถ้าไม่อยากก็ทิ้งขว้างคนเสื้อแดงเหล่านั้นเสมือนคนไร้ค่าในสายตาของนายทักษิณ ในระยะที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ได้เรียกร้องหาความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงในการชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลย คือหลอกคนไปตาย หลอกคนไปเป็นเกราะคุ้มครองตัวเองป้องกันตัวเองโดยเอาชีวิตของคนเหล่านั้นมาสังเวยให้กับการที่ตัวเองนั้น ปลอดภัยและก็หนีออก ไปหลบลี้ภัยอยู่ต่างประเทศแต่ก็ไม่วายสร้างเรื่อง ยังมียังถือยังถือว่าตัวเองนั้นมีอิทธิพลต่อพรรคเพื่อไทยและก็เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยอย่างแท้จริงก็จึง มากุมอำนาจคุมอำนาจทั้งหมดในพรรคเพื่อไทยให้เป็นของตนต่อมาก็หยิบยื่นให้กับทายาท ที่เป็นนายก iPad หรือนายกแดดเดียวคนนี้แหละ คดีก่อการร้ายนะคะที่ศาลอุทธรณ์นั้น คุณจตุพรบอกว่าศาลยกฟ้อง จำเลยที่หนึ่งคือนายทักษิณจำเลยที่สามคือนายจตุพรแต่อัยการกลับไม่ฟ้องนายทักษิณฟ้องเพียงแค่นายจตุพรเพียงคนเดียวที่ผ่านมาตนได้คบกับนายทักษิณเพราะคิดว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องเหมือนกับที่เคยบอกว่าถ้าเสียงปืนนัดแรกทักษิณจะมาแต่ถึงตอนสลายเสื้อแดงก็ยังไม่กลับมาเลยดังนั้นการนำการต่อสู้ในฐานะผู้นำของเขาแล้วถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ถ้าประชาชนตายได้ผู้นำก็ต้องตายได้เช่นกัน เมื่ออยู่ในสนามรบก็ต้องเคารพและให้เกียรติกันคุณจตุพรยังกล่าวอีกว่า ตนก็ทนกล้ำกลืนฝืนทนในวันที่ทักษิณอธิบายในการพายเรือมาส่งนายทักษิณนั้นคนเสื้อแดงไม่ต้องตามมาจะไปเองซึ่งเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงหัวใจคนเสื้อแดงเพราะเชื่อว่าจะได้กลับบ้านจึงยอมทุกอย่าง คุณสนธิลิ้มทองกุลก็กล่าวเสริมว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ถือโอกาสนี้หลอกเฉพาะคนเสื้อแดงด้วยการปลุกกระแสเสื้อแดงมาอีกครั้งโดยการเปลี่ยนโลโก้เป็นสีแดงคิดคำว่าแลนสไลด์เพื่อหวังผลในการเลือกตั้งที่จะมาถึงเท่านั้นแต่นโยบายต่างๆที่พรรคเพื่อไทยคิดออกมานั้นคิดอยู่บนพื้นฐานที่คนทั่วไปที่ประชาชนเขาเบื่อหน่าย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพอได้เห็นหน้าคนที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมานานถึงแปดปีแล้ว ยังจะต้องการเกาะกลุ่มกอดเก้าอี้นายกต่อไปอีกสองปีนี่จึงเป็นช่องว่างที่ทำให้ประชาชนนั้นเบื่อและเกลียดพลเอกประยุทธ์ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงถือโอกาสนี้ฉวยโอกาสนี้เหยียบและกระทืบพลเอกประยุทธ์ซ้ำไปอีกโดยการออกนโยบายชวนเชื่อเหมือนโฆษณาชวนเชื่อเรื่องแลนสไลด์เพื่อหวังเพื่อหวังในประโยชน์ต่างๆที่จะตามมามากมายแต่ถ้าเกิดปรากฏการณ์แลนสไลด์จริงแล้วเหตุไฉนทำไมสมาชิกและคนในพรรคเพื่อไทยเองถึงได้ลาออกจากพรรคกันเป็นแถว นอกจากนี้คุณจตุพรก็ได้ออกมาแฉและชำแหละให้เห็นถึงธาตุแท้ของนายใหญ่อย่างนายทักษิณและคนในตระกูลชิน แต่ทำไม คนคนในพรรคเพื่อไทยเองจึงไม่ออกมาแฉมาเถียงนายจตุพรเรื่องธาตุแท้ของนายใหญ่ เจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงเสียงจริงแต่กลับปิดปากเงียบไม่มีแม้แต่เสียงสักแอะออกมาจากปากของคนในพรรคเพื่อไทย ส่วนคนอื่นๆก็ไม่มี ไม่มีใครอยากจะเข้ามาขอร่วมเป็นสมาชิกในพรรคเพื่อไทยเพราะไม่มั่นใจว่าตนจะถูกนายใหญ่ทักษิณหลอกใช้เหมือนใครๆในพรรคในอดีตที่ผ่านมาอีกหรือไม่ดังนั้นจึงไม่เกิดปรากฏการณ์ที่มีคนย้ายพรรคเข้ามาอาศัยในชายคาบ้านเพื่อไทยเลยเพราะกลัวว่าจะถูกหลอกใช้และ ถูกกดดันให้ทำให้ทำหรือไม่ทำอะไรตามความต้องการของนายใหญ่อย่างเคร่งครัดขาดอิสรภาพในด้านความคิดและการแสดงออกต้องอึดอัดใจและไม่สะดวกใจไม่เต็มใจที่อาจจะเกิดเรื่องระหองระแหงผิดใจกันเปล่าๆถึงแม้บ้านเพื่อไทยจะกว้างใหญ่ไพศาลและสวยสดงดงามอย่างกับคฤหาสน์ราชวังขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าอยู่แล้วไม่สบายใจอึดอัดใจก็ขอเลือกอยู่บ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่นกว่าดีกว่า กับอีกนโยบายที่หาเสียงเรื่องค่าแรง ขั้นต่ำหกร้อยบาทเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทก็ปรากฏว่าใครๆก็อยากจะได้ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นด้วยกันทั้งนั้นแต่เป็นการที่พรรคเพื่อไทยนั้นเอาเงินมาหลอกล่อให้ทำให้ทุกพรรคก็อยากได้ค่าแรงขึ้น ทำให้อยากได้ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นเช่นกัน เพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่ก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงไม่ใช่นำมาเพื่อเป็นการโกหกตอแหลหลอกลวงต้มตุ๋นซึ่งเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อหวังผลในภายภาคหน้าเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นเสมือนการขายฝันล่วงหน้าดีๆนี่เอง อันเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นไม่มีความจริงใจไม่มีความน่าเชื่อถือเป็นเพียงแผนการที่พรรคเพื่อไทยนำมาป่าวประกาศหาคะแนนเสียง แต่หาความจริงไม่ได้ไม่มีแม้แต่น้อยเป็นการหลอกลวงหลอกล่อให้พรรคของตนชนะการเลือกตั้งทุกเขตทุกท้องที่ก็เท่านั้น ไม่มีใครดอกที่ยินยอมพร้อมใจนำเงินมาแจกจ่ายโดยความบริสุทธิ์ใจมันหวังผลทั้งนั้นแหละจ่ายไปเท่าไหร่ก็โกงกินกลับมาให้มากกว่าเดิมกำไรเห็นเห็นและยังเป็นโอกาสในการทุจริตคอร์รัปชันกันแบบง่ายๆสุดท้ายความบรรลัยความชิบหายของชาติบ้านเมืองก็จะมาเยือนอย่างเป็นทางการ เพราะคำว่างอเอินเงิน ใครบ้างไม่อยากได้ ไม่อยากมี คิดว่าจะเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์จริงใจ แต่สุดท้ายก็กลายร่างเป็นผีหาซาตาน เป็นเปรต เป็นสัมภเวสีที่รอส่วนบุญ ยื้อแย่งแข่งขันกัน แข่งแย่งกันอย่างเอาเป็นเอาตาย มือใครยาวก็สาวได้สาวเอา แล้วใครกันเล่าที่จะชิบหายวายวอด อ้าว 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 ก็ชาติบ้านเมืองยังไงล่ะ ที่จะชิบหายวายวอด แน่นอน หนักแผ่นดิน คำนี้ เป็นชื่อของเพลงเพลงหนึ่ง เป็นเพลงปลุกใจที่ขับร้องโดย คุณ คุณสันติลุนเพนะคะ ที่ร้องไว้ได้หนักแน่นจริงๆ คำว่า หนักแผ่นดิน เหมือนจะเรียกว่าพวกหนักแผ่นดิน เออ พวกหนักแผ่นดินสิ้นยางอาย ไร้ความสาม ไร้ความรับผิดชอบในสิ่งที่ตนทำ ซึ่งเสี่ยงต่อการสิ้นชาติ หรือยกแผ่นดินไทย หรือเฉือนแผ่นดินไทย ไปยกให้ศัตรูอย่างง่ายดาย ด้วยคำพูดที่หลุดออกมาจากปากท่านนายก iPad หรือนายกแดดเดียวท่านนี้ ทำตัวขี้ขลาดหวาดกลัว ยอมก้มหัวให้กับศัตรู ไร้ภาวะความเป็นผู้นำ อ่อนแอ ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง แล้วก็อวดเก่งอวดดี ไร้สมองไตร่ตรองสิ่งใดผิด สิ่งใดถูก คงหวังจะเข้ามานั่งนั่งนอนนอน รอเงินเดือน รอเบี้ยเลี้ยง ชาติจะเดี้ยง ก็ช่างหัวมันอย่างนั้นหรือ ทำตัวเหมือนคนสิ้นคิด ติดความโลภละโมบในทรัพย์สินของชาติของแผ่นดิน อยากเอามาเป็นของตนเพื่อไปขายต่อ เอาประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง กินหรูอยู่สบาย ไร้ความรู้สึก ไร้สามัญสำนึกต่อชาติและต่อคนในชาติ ถ้าเป็นคนอื่นคงต้องดำดินแทรกแผ่นดินหนีไปนานแล้ว เพราะทนหน้าด้านอยู่ในตำแหน่งผู้นำประเทศไม่ไหวไม่ได้ คงรู้สึกอับอายขายขี้หน้าทั้งต่อคนในชาติและต่างชาติ เขาคงออกมาหัวเราะเยาะเย้ยยันว่านายกไทยคนนี้มาจากไหน ขุดมาจากหลุมไหน ทำไมถึงโง่เง่าได้มากมายเยี่ยงนี้ ปัญญาก็อ่อน ไร้กาลเทศะ ไร้ความรู้ความสามารถ ขืนอยู่ต่อความชิบหายก็จะมาเยือนในเร็ววันเป็นแน่แท้ จำประโยคนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ หน้าที่ของนายกไทยคือขายชาติ หน้าที่ของคนไทยคือขับไล่ไอ้ทรราช อย่าโลภมาก อยากจะได้ของของใคร จงพอใจในสิ่งที่ตอนนี้มีอยู่ อย่าเหินกระหายไปรุกรานใคร กลายเป็นศัตรู แผ่นดินนี้มันเป็นของกู เป็นของกู รู้ไหม เกิดมาเป็นคน อย่าหน้าด้านหน้าทน เป็นคนไม่ดี อย่ามารุกราวี แผ่นดินที่นี้ นั้นเป็นของไทย บรรพบุรุษของเรานั้น ทั้งกล้าหาญชาญชัย ปกปักรักษาไว้ ให้ลูกหลานไทย ได้อาศัยทำกิน หยุดหน้าด้าน หยุดรุกราน เมืองบ้านกู หยุดเป็นศัตรู ได้ยินบ่หู แหกตาดูบางเด้อ เลิกสักทีสันดานแบบนี้ เลิกสักทีเถอะ อย่ามาสะเอะพูดจาเลอะเทอะให้เปลอะเปื้อนใจ ต่างคนต่างอยู่ เลิกเป็นศัตรู เลิกสู้รบกัน บ้านใครบ้านมัน เมืองใครเมืองมัน อย่ากระสันได้ไหม เราอายสบาง เลิกวางอาวุธ พิสูจน์หัวใจ หรืออยากจะได้เห็นเลือดรินไหล ไปทั้งแผ่นดิน คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพธิ์ทองแผ่นดินของราชัน แต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นทาส ดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟังทำกินก็กวยสินไทยไป เหยียดคนไทยเช่นทาสของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันหวังให้แตกกระจาย ปลุกระดมมวลชนให้สับสนวุ่นวาย เพื่อคนไทยแบ่งฝ่ายรบกันเอง คนใดหลงชมชาติอื่น ชาติเดียวกันเขายืนข่มเหง ได้สินทรัพย์เจือจานก็ประหารไทยกันเองที่ชาติอื่นเกรงดังญาติของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดขายตนขายชาติ ได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู เข้าทลายพลังไทยให้สลายทางสู้ เมื่อศัตรูโจมจู่เสียที่มัน คนใดคิดร้ายราวี ประเพณีของไทยไม่ต้องการ เกื้อหนุนอคติเชื่อลัทธิอันธพาลแพร่น้ำมันมาบ้านเมืองเรา หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน